สวัสดีครับทุกคนพบกับผมช่อง toychw นะครับ แล้วตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ Top Golf Thailand นะครับ ซึ่งที่ผมมาวันนี้นะครับใส่เสื้อสีฟ้าด้วยเพราะว่าวันนี้ชิง UCL นะครับ มาดูมาเชียร์ให้แมนซิตี้ให้เป็นแชมป์ UCL สมัยแรกของสโมสรนะครับ เราต้องมารอดูกันว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งวันนี้จัดที่ Top Golf Sport Bar นะครับ ซึ่งเป็น sport bar ที่ใหญ่มากๆ ผมเคยอยากมามากๆหลายรอบแล้ว แต่ว่าไม่ได้มีโอกาสได้มาสักที วันนี้นะครับผมจะได้พาทุกคนมาดูบรรยากาศภายใน Top Golf ด้วยว่ามันเป็นยังไงนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มาร่วมกิจกรรมการดูบอลพร้อมกับแฟนๆชาวไทยนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นแมนซิตี้นะครับผมไม่มีเสื้อแมนซิตี้ก็เลยใส่สีฟ้ามานะครับ ก็เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ ซึ่งงานในวันนี้นะครับจำกัดเพียง สองร้อยห้าสิบ คนนะครับ แล้วก็ตั๋ว สี่ร้อยห้าสิบ บาท ผมซื้อมาได้ก็เลยมีโอกาสได้เข้ามานะครับ นี่ครับ facility ข้างในนะครับ ก็จะเป็นพวกเหมือนสนาม drive golf นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะเข้าห้องน้ำก่อน เพราะว่าขับรถมาไกลมากนะครับปวดฉี่ นี่ครับก็มีการต่อคิวเข้างานนะครับสำหรับแฟนๆแมนซิตี้นะครับ คือที่นั่งนะครับก็จะมีชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนที่ดูมานะครับ ซึ่งผมนั้นไม่เคยมางานจำพวกแฟนบอลที่มาดูบอลในประเทศไทยมาก่อนนะครับ เพราะว่าปกติบอลที่เตะในประเทศไทยมันจะช่วงกลางคืนเนาะก็วันนี้จะเตะตีสองแหละแต่ตอนนี้ประมาณเวลาเกือบห้าทุ่มนะครับ ก็เรียกว่าเป็นการรวมตัวของแฟนๆแมนซิตี้ในกรุงเทพนะครับที่มาร่วมเชียร์ร่วมดูเอ่อ UCL ในวันนี้นะครับ ซึ่งงานวันนี้นะครับจัดโดย Official Supporter Club ของ Bangkok นะครับสาขากรุงเทพเรียกว่าเป็น Official Club ที่รับรองโดยสโมสรนะครับ ซึ่งเจ้าของเพจก็คือ Blue Moon Thailand นะครับ ซึ่งพี่ๆเขาเคยแชร์คลิปวิดีโอผมนะ ช่วงแรก ๆ ที่ผมทำ YouTube เลย วันนี้ก็เลยมาร่วมงานกับพี่ๆเขานะครับ ซึ่งไม่ได้สนับสนุนอย่างใดนะ ผมจ่ายตังค์มานะทุกคน แต่เพียงแค่จะพาทุกคนมาดูบรรยากาศว่าแฟนๆแมนซิตี้เขาเชียร์ให้ทีมตัวเองเป็นแชมป์ UCL ในวันนี้เป็นยังไงนะครับ บรรยากาศจะเป็นยังไงจะมาเก็บมาให้ทุกคนได้รับชมกัน แล้วก็ถ้าถามว่าผมเชียร์ทีมอะไรก็รู้ๆกันอยู่นะครับ นี่ครับมีเสื้อมาตั้งโชว์ด้วยนะสำหรับเสื้อพรีเมียร์ลีกนะครับนะครับ อันนี้ก็เจอพี่คนไทยนะครับ เป็นแฟนแมนซิตี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
ปกติแล้วแฟนๆแมนซิตี้นี่จัดงานแบบนี้บ่อยไหมครับ หรือว่าอันนี้ครั้งแรกเหมือนกัน
อ๋อจัดเห็นจัดบ่อยครับเห็นที่เขาลงมาชวนบ่อยแต่ว่าผมลงมาครั้งที่สอง
อ๋อ มาครั้งที่สองครั้งแรกจัดเป็นนัดไหนครับ
จัด เอฟ เอ ครับ
อ๋อเอฟเอครับที่ผ่านมาวันนี้คิดว่าเป็นยังไงฮะ
วันที่แล้วเลย ใหญ่ขึ้น มั่นใจครับว่าทำได้ ต้อง triple triple แล้ว
Triple แชมป์วันนี้ก็มานั่งใส่เสื้อสีฟ้ามาแต่ว่าถามว่าเชียร์ทีมอะไรก็รู้ๆกันอยู่เนอะรู้ไหมครับว่าผมเชียร์อะไร
รู้ครับผมรู้
นี่ครับนักเตะค่าตัวร้อยล้านปอนด์นะครับของแมนซิตี้ซึ่งตอนนี้ไม่ได้แพงที่สุดแล้วนะน้องจูด มาดริดซื้อไปแพงกว่านะครับนักเตะอังกฤษที่แพงที่สุดนะครับ ก็มาดูว่าวันนี้แจ็คกรีลิชจะจี๊ดจ๊าดแค่ไหนนะทุกคนนะส่วนบรรยากาศนะครับเขาก็มีโต๊ะจองมานะผมมาคนเดียวก็เดี๋ยวไปหาที่ลงนะครับ ไม่รู้จักใครเหมือนกัน นี่ครับก็จะมี wristband นะครับซึ่งวันนี้ใคร walk in ไม่ได้นะครับเพราะว่าเต็มจำกัดแค่สองร้อยห้าสิบคนเท่านั้นนะครับ ซึ่งราคาบัตรสี่ร้อยห้าสิบบาทเนี้ยเราจะได้อะไรเดี๋ยวไปดูกันผมก็ลืมเหมือนกันว่าได้อะไรนะทุกคน เหมือนจะได้แบบ เป็น box set อะไรสักอย่าง
เก้าสิบ หนึ่งคนเนาะ
ครับผม
ค่ะ
อันนี้เอาเอาไว้ทำอะไรครับ
อ่า lucky draw ค่ะ หย่อนลงกล่องแล้วก็นำ wristband ทางนี้เลยค่ะ
โอเคขอบคุณครับ สวัสดีครับ
อ่า
นี่ครับก็มี Lucky Draw นะครับแล้วก็มี wristband อันนี้คือแลกอาหารข้างบน
ใช่
อันนี้คือนั่งตรงไหนก็ได้ปะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ชั้นหนึ่งชั้นสอง
ชั้นหนึ่งชั้นสองขอบคุณครับ นี่นะครับทุกคนเขาก็จะให้มาเป็นเอ่อ wristband ของอาซาฮีนะครับซึ่งเป็นสปอนเซอร์หลักในงานนี้นะครับแล้วก็เอ่อให้มาเป็นคูปองเพื่อไปแลก box set นะครับเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูชั้นสองก่อนนะว่าเป็นยังไงนะ ก็ชั้นล่างรู้สึกว่าจะเต็มนะครับก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นสองกันนะครับ อันนี้บรรยากาศชั้นสองนะครับของ Top Golf Sport Bar นะครับเรียกว่าก็ มีจอให้ดูเหมือนแบบผับในอังกฤษเลยนะทุกคนเพราะว่าเป็น sport bar นะครับมีจอทุกจอ แล้วแฟนๆแมนซิตี้เขามาจับจองที่นั่งกันตรงจอใหญ่นะครับซึ่งจอยักษ์ก็จะมีอยู่ตรงกลางของร้านเลยนะครับสำหรับจอยักษ์นะครับแล้วก็ที่นั่งก็เต็มเหมือนกันทุกที่นะครับ ซึ่งข้างบนนะครับก็มีสองโซนนะครับคือโซนจอใหญ่กับโซนบาร์นะครับแล้วก็มีโซน drive กอล์ฟอยู่ด้านหลังนะครับซึ่งตอนนี้เดี๋ยวลงไปข้างล่างดีกว่านะครับเดี๋ยวผมพามาเดินดู ด้านล่างนะครับซึ่งเขามีถ้วยพรีเมียร์ลีกถ้วย Uefa Champions League จำลองด้วยแล้วก็มี เอฟ เอ คัพนะครับจำลองมาอยู่ตรงนี้ให้ถ่ายรูปกันนะครับ เออเรามาดูกันนะครับว่าได้ยกจริงหรือยกยกหลอกนะครับสำหรับวันนี้นะทุกคน ซึ่งบรรยากาศนะครับก็เรียกว่าก็ยังไม่มีกิจกรรมอะไรเริ่มขึ้นนะครับแล้วก็ไม่แน่ใจว่านี้แลกได้อะไรบ้างนะผมขับรถมานะครับก็ไม่น่าจะกินเบียร์ได้นะครับ เรียกว่าต้องเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นดูว่าเขาให้เปลี่ยนหรือเปล่าแต่ว่าเหมือนจะไม่ได้เพราะว่าเขียนว่าอาซาฮีนะครับ พี่เขาก็มารับออเดอร์ไปเรียกว่าถ้าไม่เอาเบียร์ก็เปลี่ยนเป็น soft drink ได้นะครับก็ผมเลือกสไปรท์ไปนะครับแล้วก็จะเป็น box set มาให้แล้วก็มี snack นะครับ ซึ่งย้ำอีกครั้งนะครับราคาตั๋วนี่แค่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมารอดูว่าได้อะไรบ้างนะตามคอนเซปต์ Citizen Beyond Expected Party นะครับแปลว่าเกินคาดเดี๋ยววันนี้จะได้รู้เกินคาดขนาดไหนทุกคน เกินคาด แฟนๆแมนซิตี้ที่ดูคลิปนี้ของผมนะครับอย่าว่ากันเลยนะทุกคน ขำๆนะสนุกสนานก็ถ้าสมมุติผมแฟนแมนซีก็คือจะใส่มาแล้วนะครับแต่ว่า พอดีไม่มีเสื้อแมนซีผ้าพันคอก็แจกไปเรียบร้อยแล้วนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาท ประมาณ ส่วนสำหรับ box set อ่ะคือผมถามเขาแล้วเขาบอกว่าต้องให้ตอนจะเลิกนะครับเรียกว่าใครอยู่ไม่จบงานก็คืออดได้ เราจะกลับก่อนก็ไม่ได้นะต้องอยู่แช่งยันจบงานนะทุกคนนะ เจอเจอแฟนในช่องครับเป็นแฟนทีมอะไรครับ ลิเวอร์พูล <laughs> พูดได้เต็มปากเลยทุกคนวันนี้เชียร์ทีมอะไรครับ อินเตอร์มิลาน เมื่อกี้ก็เป็นแฟนลิเวอร์พูลนะครับเขามากับแฟนซึ่งแฟนเป็นแฟนทีมแมนซิตี้นะครับก็นั่นแหละทุกคนใครๆที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลเขาก็จะมาทำไมก็ไม่รู้เนาะมาทำไมเรามาทำไม นี่ครับคนดังนะครับ พี่แว่น ไม่พี่แว่นมาด้วยนะครับสำหรับงานนี้นะทุกคน ติดตามอยู่ เรียกว่าไปดูนัดชิง เอฟ เอ Cup Final ด้วยนะสำหรับพี่แว่นนะทุกคนพี่แว่นขายเสื้อด้วยนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าพี่แว่นขายเสื้อไหนนะครับ งานเริ่มแล้วนะครับแต่ว่าเวทีเขาอยู่ชั้นหนึ่งนะทุกคนเรานั่งอยู่ชั้นสองแล้วก็อยู่ตรงโซนบาร์นะครับซึ่ง ไม่มีจอแบบว่าถ่ายทอดสดหรืออะไรนะก็เหมือนแบบว่าเราสามารถดูบอลได้อย่างเดียวแต่ว่ากิจกรรมบนเวทีเราไม่สามารถดูได้นะทุกคน คนเริ่มเข้ามากันนะครับแล้วก็มีปัญหาตรงที่โต๊ะไม่พอนะครับซึ่งโต๊ะนี่อย่างโต๊ะผมนั่งได้สามคนสี่คนใช่ปะแต่ว่าผมมาคนเดียวผมนั่งคนเดียวทำให้มันเหลือสามที่นะครับแล้วก็การที่โต๊ะนะครับก็คือ first come first serve นะครับใครมาก่อนได้จับจองก่อนนะครับก็เรียกได้ว่าใครมาทีหลังนี่คือยากมากในการที่จะมีโต๊ะนั่งนะครับ ซึ่งผมก็ ยินดีให้คนอื่นมานั่งนะครับแต่ว่า ถ้าผมลุกก็เรียกว่าผมก็จะไม่มีที่นั่งกันทุกคนเกินไปจริงๆเกินไปจริงๆผู้ชายคนนี้เกินไปจริงๆเสื้อแมนซิตี้
ไม่ไม่มันไปไหนก็แล้วแต่เลย
เอ้ามาได้ไงเฮ้ย
ทำไมใส่เสื้อเนี้ยผิดหวังสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทำไมใส่เสื้อเนี้ย
ใครชวนมา
ไว้ผมมาเอง
ผมเชียร์เฉพาะงานตามงานตาม
ตามงานสวัสดีครับสวัสดีครับ พี่แว่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ prediction score ให้หน่อยครับตอนแรกผมพูดโฆษณาให้เสื้อพี่ไปแล้ว
ก็มีให้ทันนะฮะ เพราะว่าจะปิดคืนนี้ละนะฮะ
ครับ วันนี้จะสองถ้วยหรือสามถ้วยครับเสื้อที่ที่
สองถ้วยมีแต่ไม่อยากหยิบ
โอ้มีมีมาเหมือนกันเอามาเหมือนกันเดี๋ยวตอนสุดท้ายค่อยดูทีเดียว
นะฮะ เอามาเอามาด้วยเอามาด้วย ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวได้หยิบใช่ปะ
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ได้
พี่โกยว่าไงวันนี้
ผมว่าสี่ว่ะสี่นะสี่
กำลังจะถาม
เมื่อกี้นะครับพี่โกยนะครับเขาก็มาเชียร์ซิตี้นะครับถึงจะเป็นแฟนลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็เรียกว่าทุกคน prediction ว่าแมนซิตี้จะเป็นแชมป์ในวันนี้นะครับแต่ผมก็ยังไม่เปลี่ยนใจนะครับว่า อินเตอร์มิลานสามารถสู้ได้นะทุกคนวันนี้บอกเลย ทั้งใจก็นะครับขอถามได้ไหมครับว่าวันนี้มั่นใจแค่ไหนครับว่าแมนซิตี้จะเป็นแชมป์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์กลัวอะไรครับ
โกโดนลูกสวนครับ
ที่ว่าวันนี้เกมจบเท่าไหร่อ่ะพี่
สองศูนย์ก็ได้ครับ
สาม
สองศูนย์
สองศูนย์ระหว่างนี้ครับเดี๋ยวผมพาเดินดู Topgolf ดีกว่า เพราะว่าภายในก็ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวผมพามาเดินดูว่าเอ่อใน Topgolf เนี่ยเขามีอะไรบ้างนะ นี่เลยครับ ก็จะเป็นเหมือนสนาม Drive Golf นะครับ ซึ่งก็เป็นไฮเทคที่สุดเท่าที่คิดว่าเมืองไทยมีแล้วนะ ทุกคนดู สวยงามมากนะครับ นี่เป็นสนามกอล์ฟนะ
Entertainment destination.
อ๋อ อันนี้เขาปิดพอดีนะครับ Topgolf
We will see you back tomorrow.
นี่
Have a great night.
โห สุดยอดเลยข้างบนก็คือคึกคักเหมือนกัน มีแฟนๆตัวยงนะครับผมเห็นธงด้วยนะ กลุ่มกลุ่มคุณลุงนะครับ ที่ถือธงตรงนี้นะครับ บรรยากาศคืออันนี้ชั้นสองนะทุกคน เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูชั้นสามนะครับ ว่าข้างชั้นสามจะมีอะไรละนี่ครับ ชั้นสามนะครับ อ๋อ ชั้นสามเป็นบาร์นะครับ เป็นบาร์เหมือนกันนะทุกคน เขาเขาเรียกว่า social room นะครับ แล้วก็ level สี่จะเป็น Pink Giraffe Top Bar Rooftop หรอ ขึ้นไปดูได้ไหม อันนี้คือผมกำลังขึ้นไปชั้นสุดท้ายนะครับ ซึ่งเป็น rooftop นะครับ อยากรู้เหมือนกันว่าจะสวยงามแค่ไหนนะ เนี่ยทุกคนอันนี้มันคือยีราฟนะ ขายีราฟ โอ้สวยมากทุกคน ข้างบนสวยมาก เป็นแบบว่ามาจัดปาร์ตี้แล้วก็ดูคน drive กอล์ฟได้นะครับ ข้างบนก็จะสวยอย่างนี้เลย แล้วตกแต่งเป็นเหมือนแบบยีราฟนะครับ แต่ rooftop ประเทศไทยนี่คือร้อนมาก ออกมาแล้วคือร้อนเลยนะครับ เดี๋ยวกลับไปข้างล่างแล้วไป นี่ครับบรรยากาศข้างล่างนะครับสองชั่วโมงก่อนเตะนะครับ
กระป๋องนะคะนี่เลย
เรียกว่าอัดเต็มจัดแน่นนะครับทั้งหมดเลย
นี่ แอบฝากร้านค่ะแอบฝากร้าน หมายเลขหางบัตร
ศูนย์สี่สองครับผม
อยู่ไหมคะศูนย์สี่สองค่ะถ้ารู้แล้วจับหูค่ะหนึ่ง สองสามค่ะ
หนึ่งครั้งเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
นิดนึงนะคะด้านนี้เหงามาก
ด้านนี้เหงา
ใกล้จะเริ่มเกมนะครับ ก็ยังมีฉลองนะครับวันเกิดในวันนี้นะครับ ก็ขอให้ ได้ UCL เป็นของขวัญวันเกิดนะครับ ผู้ตัดสินในวันนี้นะครับ ก็เป็นผู้ตัดสินที่ตัดสินบอลโลกนัดชิงนะครับ เอาละนะทุกคนต้องมาดูกันนะครับ ว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะสำหรับซิตี้ว่าจะชนะหรือเปล่านะก็เอาใจช่วยนะครับ แต่ว่าในใจผมนี่ก็ยังไม่อยากนะครับ เพราะว่า อยากให้ซิตี้โดนล้อไปนะครับว่าเป็นถ้วยเดียวนะครับที่ไม่ได้ แฟนคึกคืนมากครับทุกคน เรียกว่าแบบสุดๆอ่ะ เดอะบรอยไม่ไหวนะครับทุกคน ก็เลยต้องเปลี่ยนตัวแล้ว จุดเปลี่ยนสำคัญของทีมนะครับ ความหวังมีนะ จบครึ่งแรกไปนะครับ เออจบครึ่งแรกไปทุกคนอย่างที่เห็นว่าศูนย์ประตูต่อศูนย์นะอินเตอร์มิลานยังมีลุ้นนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าแบบว่า โอ้โห สูสีนะ โดยเฉพาะครับผม นี่ครับเจอ เอฟ ซี ครับ พี่เป็นแฟนแมนซีเหมือนกัน แฟนแมนยู ผมแฟนแมนยู นี่วันนี้นะครับก็มีหลายคนนะครับ ก็มาที่งานนี้นะครับ ทั้งแฟนแมนยูแฟนลิเวอร์พูลนะครับ ก็คือมางานนี้เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารอดูครึ่งหลังนะครับ ว่าเป็นยังไงนะทุกคน ผมว่าอินเตอร์สู้ได้อยู่ มีลุ้น แฟนๆแมนซีเริ่มไม่โอเคแล้วครับทุกคน
ตั้งมา
ลูกากูบล็อกเพื่อน เกือบตีเสมอ แฟนแมนซีเริ่มเอาแล้วทดเวลาห้าทีฉลองกันแล้ว
โรนัลโดย้อนเข้ามาครับบอลเคลียร์ให้ เปิดเข้ามาครับ โรนัลโด เปิดเข้ามา
บรรยากาศคือสุดมากทุกคน ก็ยินดีกับแฟนแมนซิตี้ด้วยนะครับ ที่ได้แชมป์ UCL หนแรกของสโมสรนะครับ เป็นไงครับ
ความยินดีกับแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับตบมือให้เลยหน่อยเร็ว
นี่ครับ อันนี้ก็แฟนแฟนแมนซีนะครับ มีมอบถ้วยด้วยนะ
ไม่รู้จะพูดอะไร เรามีมาครบสามถ้วยแล้ว
อ๋อ กับ
ตอนนี้ถ้วย UCL อยู่ที่ไหน มาตั้งตรงนี้ได้ไหม
ตามนั้นนะทุกคนก็ยินดีกับแฟนแมนซีด้วยนะครับ ต่อไปนี้ก็จะไม่ถูกล้อแล้วว่าไม่ได้ถ้วย UCL นะครับ ก็จะไม่มีใครร้องเพลงล้อแล้วนะครับว่า you never sing that นะครับ โอ้โห คืออินเตอร์เล่นดีจริงทุกคนเล่นดีมีโอกาสหลายครั้งแต่ว่าจบไม่ได้นะ ก็อันนี้ก็จะเป็นของขวัญของอาซาฮีนะครับ ที่แถมมาด้วยสำหรับในโปรโมชั่น สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เอ่อผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะได้ไปเชียร์บอลแบบนี้ที่ไหนอีกนะครับ ก็รอติดตามกันนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ